ที่ หกร้อยแปดสิบสี่ ศิลาจิตวิญญาณกับเคล็ดวิชาหุ่นเชิด หาลี่เข้ามาในหอคอย มูเพยหลิงกำลังนั่งสมาธิอยู่ภายในห้องโถงชั้นหนึ่ง เมื่อเห็นหาลี่เข้ามา แววตาสดใสกรอกไปมาบนร่างเขาเป็นการทักทายทันที การจัดแจงเสื้อผ้าให้เรียบร้อย แสดงให้เห็นถึงความงดงาม และอรชนอ้อนแอนอย่างเห็นได้ชัด หาลี่โบกมือให้นาง พลางเอ่ยว่า วันข้างหน้าตอนข้าไม่อยู่ ไม่ต้องมารอข้าอยู่ที่นี่ ช่วงเวลาของการซื้อขาย ข้าไม่สะดวกจะอยู่กับเจ้า เจ้าไปทำเรื่องของตนเองเถิด ข้ามีของเชื่อมโยงจิตวิญญาณอยู่คู่หนึ่ง เจ้าสวมมันเข้าไว้ ถ้าหากพบเรื่องคับขันหรือว่าอันตราย ก็ใส่พลังวิญญาณลงไป มันไม่เพียงจะสร้างเกราะป้องกัน ข้ายังสัมผัสถึงมันได้ในระยะพันลี้ด้วย เอ่ยจบ ฮาลี่ก็ควักหยกสีมรกตคู่หนึ่งออกมา ส่งให้สตรีผู้นั้นชิ้นหนึ่ง ขอบพระคุณคุณชาย มู่เพ่ยหลิงตกตะลึง จากนั้นใบหน้าพลันแดงระเรื่อราวกับแตะแต้มด้วย
ชาติทาแก้มสีแดง
เสียงแผลวเบา รับหยกนั้นมา แล้วแขวนไปตรงเอว ฮาลี่กำชับให้มู่เพ่ยหลิงกลับไปพักผ่อนที่ห้อง ส่วนตัวเองก็ขึ้นไปยังชั้นสองของหอคอย
สตรีผู้นี้มองเงาร่าง
ของฮาลี่ที่เดินขึ้นไป ก้มศีรษะลงมองหยกที่แขวนอยู่ตรงเอว ใบหน้างดงาม พลันเผยสีหน้าสลับซับซ้อนออกมา ฮาลี่อยู่บนชั้นสอง หาห้องนอนห้องหนึ่ง แล้วนั่งสมาธิปิดตาลงบนเตียง แต่หลังจากพักผ่อนมาหนึ่งชั่วยาม ดวงตาคู่นั้นของฮาลี่ก็เปิดขึ้นอีกครั้ง หันไปมองทิวทัศน์นอกหน้าต่าง พลางเอ่ยพึมพำกับตนเองว่า ถึงเวลาอันสมควรแล้ว ควรจะไปเยี่ยมเยือนคนผู้นั้นได้แล้ว เอ่ยจบ ฮาลี่ก็ลงจากเตียงทันที แล้วเดินออกไปจากห้องนอน เขาออกมาจากหอคอยอย่างเงียบเชียบ ตรงไปที่สถานที่ที่คุ้นเคยบางแห่งในเมืองถมนภา ไม่นาน ฮาลี่ก็ปรากฏตัวที่เบื้องหน้าสิ่งปลูกสร้างที่มาเมื่อตอนกลางวัน มองแผ่นป้ายตัวอักษรสีทองที่เขียนว่า หอผลึกมังกร ที่อยู่บนประตู พลางเดินเข้าไปอย่างไม่ลังเล ยินดีต้อนรับสหายสู่หอของเราอีกครั้ง คิดไม่ถึงเลยว่า สหายหานจะเป็นผู้ที่ตรงเวลาจริงๆ ยามนี้เพิ่งจะถึงเวลานัดพอดี ฮาลี่เพิ่งจะเข้ามาในหอคอย จู่ๆ ห้องทั้งห้อง พลางเปล่งแสงเจิดจ้า อรหันต์เทียนจริง ท่าทางดูเหมือนตอนที่พบเมื่อตอนกลางวัน นั่งอยู่หลังโต๊ะตัวยาว ขณะจ้องมองยังเขาด้วยรอยยิ้ม ในเมื่อผู้แซ่หานเป็นผู้นัดหมายอรหันต์เอง แล้วจะมาสายได้อย่างไร แต่ดูจากท่าทางของอรหันต์แล้ว ดูเหมือนจะว่ารออยู่นานแล้วสินะ ข้าน้อยรู้สึกหวาดกลัวจริงๆ ฮาลี่เอ่ยอย่างไร้ความรู้สึก จากนั้นมือหนึ่งพลันสะบัดไปด้านหลัง พลังที่ไร้รูปร่างผลักประตูใหญ่ของหอคอยอย่างแผ่วเบา ทำให้มันปิดลงโดยอัตโนมัติ อรหันต์เทียนจริงได้ยินแล้ว พลันยิ้มน้อย จึงเอ่ยได้ว่า ตอนที่สหายจากไปตอนกลางวัน ได้จู่ๆถ่ายทอดเสียงมาหาอาตมาว่า ยังมีศิลาจิตวิญญาณอยู่ในมืออีก ไม่ทราบว่าคำพูดนี้เป็นความจริงหรือไม่ เอ่ยถามจบ ชายคนนั้นก็หรี่ตาลง ดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ หาลี่ไม่ได้ตอบรับในทันที มือหนึ่งตบไปบนย่ามเก็บของ พลิกฝ่ามือขึ้น ผลึกศิลาจิตวิญญาณขนาดเท่ากับเมื่อตอนกลางวัน ปรากฏขึ้นมาก้อนหนึ่ง สีเขียวแวววาว แผ่กลิ่นอายปีศาจที่น่ากลัวออกมา หาลี่มองไปยังชายชรา โดยไม่ได้เอ่ยคำพูดใด
สิ่งที่สหายพูดเป็นความจริงดังคาด ไม่ทราบว่าศิลาจิตวิญญาณคุณภาพเช่นนี้ พี่หานยังมีอยู่ในมืออีกกี่ก้อน อาตมายอมแลกพวกมันมาทั้งหมด ศิลาวิญญาณ วัตถุดิบ ขอแค่สหายเอ่ยปากก็พอ อรหันต์เทียนจริง เห็นหานลี่ยังมีศิลาจิตวิญญาณระดับนี้ ชั่วขณะนั้นใบหน้าพลันฉายแววตื่นเต้น พลางเอ่ยอย่างอดรนทนรอไม่ไหว สหายเทียนจริงไม่ต้องรีบร้อนขนาดนี้ ที่ข้าน้อยนำศิลาจิตวิญญาณออกมาในเวลานี้ เพราะอยากแลกเปลี่ยนกับสหาย ทว่าก่อนหน้านั้น หวังว่าสหายจะตอบคำถามให้ชัดเจนสักสองข้อก่อน ขอแค่ทำให้ผู้แซ่หานพอใจ ศิลาจิตวิญญาณก้อนนี้จะถือเป็นของขวัญให้สหาย หานลี่เอ่ยอย่างไม่รีบร้อน และโยนศิลาจิตวิญญาณในมือให้อีกฝ่ายด้วยสีหน้าไม่เปลี่ยนแปลง อรหันต์เทียนจริง รับศิลาจิตวิญญาณก้อนนั้นมาด้วยความประหลาดใจเล็กน้อย มองสิ่งของที่อยู่ในมือ ใบหน้าเผยความตกตะลึงและคนสงสัยออกมา หลังจากที่เขาเงียบขรึมไปชั่วครู่ ถึงได้ถอนหายใจยาวๆออกมาพลางเอ่ยว่า สหายเป็นคนใจกว้างจริงๆ ดูแล้วคำถามคงไม่ง่ายอย่างแน่นอน ทว่าขอแค่ตอบได้อาตมาจะทำให้สหายหานพึงพอใจอย่างแน่นอน เอ่ยจบอรหันต์เทียนจริง ก็เก็บศิลาจิตวิญญาณนั้นลงไปด้วยความระมัดระวัง ใบหน้าฟื้นฟูกลับมาเป็นสุขุมอีกครั้ง ในเมื่ออรหันต์เอ่ยเช่นนี้ ผู้แซ่หานก็จะไม่เกรงใจแล้ว ไม่ทราบว่าสหายรู้ข่าวคราวของแก่นทองคำหรือไม่ ในการแลกเปลี่ยนตอนที่ข้าน้อยเอ่ยถึงข่าวคราวของแก่นทองคำ อรหันต์มีสีหน้าประหลาดใจ น่าจะรู้อะไรมาบ้างสินะ
หานลี่ไม่เกรงใจ เอ่ยถามอย่างตรงไปตรงมา
ไม่เลวอาตมารู้ข่าวคราวของแก่นทองคำมานิดหน่อยจริงๆ แต่แค่ข่าวนี้ไม่แน่ชัด ดังนั้นถึงได้ไม่ได้บอกกับสหายในการแลกเปลี่ยน ถ้าหากสหายหานอยากรู้จริงๆล่ะก็อาตมาก็บอกได้อย่างแน่นอน อรหันต์เทียนจริงไม่เผยสีหน้าประหลาดใจออกมา แต่กลับเอ่ยตอบอย่างช้าๆ ถึงแม้ข่าวอาจไม่ถูกต้อง ข้าน้อยก็อยากลองฟัง อรหันต์พูดมาเถอะ ถึงแม้ว่าหานลี่จะคาดเดาเอาไว้แล้ว ใบหน้าก็ยังคงเผยรอยยิ้มออกมาขณะเอ่ย ความจริงแล้วถึงแม้ข้าจะไม่พูด หลังจากนี้สองสามวัน สหายก็น่าจะรู้แล้ว สหายเก่าของข้าซึ่งเป็นผู้ดูแลร้านประมูล ได้เปิดเผยว่าในช่วงเวลาของการซื้อขาย ร้านประมูลอาจจะนำแก่นทองคำก้อนหนึ่งออกมาประมูล แต่แค่สหายเก่าของข้าบอกว่าเจ้าของแก่นทองคำดูเหมือนว่าจะเอาของสิ่งนี้มาแลกกับสิ่งของอย่างอื่น เวลานี้ยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเข้าร่วมการประมูลหรือไม่ ดังนั้นเรื่องนี้จึงยังไม่แน่นอน ทว่าถึงเวลานั้นหากมีแก่นทองคำออกมาประมูลล่ะก็ ผู้บำเพ็ญเพียรพรรคกระบี่พวกนั้น เกรงว่าจะพากันแย่งมาแม้ต้องถังแตกก็ตาม ความหวังของสหายจึงมีน้อยนัก อรหันต์เทียนจริงเอ่ย เห็ดแก่นแดง สามพัน ปีต้นหนึ่ง ต้องใช้ศิลาวิญญาณซื้อมาหนึ่งแสน แก่นทองคำที่หายากในรอบหลายร้อยปีเช่นนี้ คงราคาสูงยิ่งกว่านั้น ถ้าหากเอามาประมูล คงสูงขึ้นไปอีกก็ไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้ สีหน้ายินดีของหานลี่ค่อยๆจางหายไป พลางเอ่ยด้วยรอยยิ้มขมขื่น เขารู้ดีว่าถึงแม้ตนเองจะไม่ยากจน แต่เทียบกับพรรคทั้งพรรคแล้ว ก็ยังห่างชั้นกันอีกมาก อย่างไรก็ตามก็ขอขอบคุณอรหันต์เทียนจริงด้วยที่บอกข่าว เช่นนั้นผู้แซ่หานคงพูดถึงการสะสมศิลาวิญญาณได้แล้ว ใช่แล้ว อรหันต์รู้ไหมว่าเจ้าของแกนทองคำคือใคร ข้าน้อยคิดจะไปเยี่ยมเยือนสักหน่อย เป็นใครนั้นข้าเองก็ไม่รู้แน่ชัด แค่รู้ว่าคุณผู้นี้เป็นผู้บำเพ็ญเพียรระดับก่อกำเนิดของพันธมิตรเก้าแคว้น ตอนนี้อาศัยอยู่บนภูเขาเล็กๆด้านนอกทางประตูทิศตะวันตก สหายไปตามหาเถอะ น่าจะไม่ยากเย็นอะไร ชายชราลูบเครายาวพลางเอ่ยพร้อมรอยยิ้ม ขอบพระคุณอรหันต์ที่ชี้แนะ เรื่องของแกนทองคำก็พอแค่นี้เถอะ จากนี้ผู้แซ่หานอยากถามเกี่ยวกับศิลาวิญญาณ หวังว่าสหายเทียนจริงจะกรุณาสั่งสอนให้ หลังจากที่หานลี่พยักหน้าแล้ว จู่ๆใบหน้าก็ฉายแววลึกลับขณะเอ่ย
สหายเอ่ยเช่นนี้ หมายความว่าอย่างไร อาตมาไม่เข้าใจ แต่เดิมชายชราที่มีท่าทีอ่อนโยน เมื่อได้ยินคำพูดของหาลี่ พลันหน้าเปลี่ยนสี แววตากระพริบวาบ พลางเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงเคร่งขรึม ไม่ปิดบังสหาย ผู้แซ่หานเองก็เข้าใจเคล็ดวิชาการหลอมหุ่นเชิดอยู่เล็กน้อย และยิ่งไปกว่านั้น ยังพบซากปรักหักพังของหุ่นเชิดอสูรโบราณในถ้ำพำนักของผู้บำเพ็ญเพียรโบราณ ในซากปรักหักพังนั้น มีศิลาจิตวิญญาณนี้ซ่อนอยู่ ถ้าหากข้าน้อยเดาไม่ผิดแล้วก็ ศิลาจิตวิญญาณน่าจะเป็นสิ่งสำคัญในการสำแดงเคล็ดวิชาหุ่นเชิด
และอรหันต์เทียนจริงก็สะสมศิลาจิตวิญญาณพวกนี้ ดูแล้วน่าจะได้รับเคล็ดวิชาการหลอมหุ่นเชิดโบราณมา ถึงได้คิดจะหลอมหุ่นเชิดโบราณที่ร้ายกาจขึ้นด้วยตนเอง ไม่ทราบว่าสิ่งที่ผู้แซ่หานพูดนั้นถูกต้องหรือไม่ ถ้าหากเป็นจริงเช่นนั้น สหายอธิบายให้ข้าน้อยฟังสักหน่อยได้หรือไม่ หานลี่จ้องชายชรา พลางเอ่ยด้วยดวงตาที่ไม่กระพริบ แต่เมื่อประโยคนี้พรั่งพรูออกไป ในใจของเขากลับบีบรัดระวังตัวขึ้นมาสามส่วน ถึงแม้ว่าจะไม่น่าเป็นไปได้ แต่ก็ต้องระวังตัวไว้ เพื่อชายชราจะตกตะลึง ระคนโกรธเกรี้ยวและลงมือขึ้นมา อรหันต์เทียนจริงได้ยินคำพูดนี้ ใบหน้าพลันเปลี่ยนเป็นไร้ความรู้สึก แต่สายตากลับเย็นชาเป็นพิเศษ ริมฝีปากทั้งสองปิดสนิท พลางจ้องฮานลี่เขม็งไม่ยอมเอ่ยอะไรออกมา ฮานลี่เห็นเช่นนั้น ในใจจึงยิ่งเพิ่มความระมัดระวังขึ้นมาอีกสามส่วน แต่ใบหน้ากลับดูปกติ และควานหาไปที่ย่ามเก็บของอีกครั้ง ควักกล่องหยกขนาดเท่าฝ่ามือออกมา เปิดฝากล่องออก ส่งลงไปบนโต๊ะเบื้องหน้าชายชรา ผลึกศิลาจิตวิญญาณขนาดใหญ่กว่าเมื่อครู่เป็นเท่าตัว ถูกวางเอาไว้ในกล่อง ในที่สุด ใบหน้าเย็นชาของอรหันต์เทียนจริงก็เปลี่ยนสี ดวงตาเผยความตกตะลึงออกมา ศิลาจิตวิญญาณขนาดใหญ่ขนาดนี้ เจ้าได้มาได้อย่างไร ยังมีอีกหรือไม่ ชายชราเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงเคร่งขรึม ฮาลี่ได้ยิน มองไปยังอรหันต์เทียนจริงยิ้มยิ้ม แต่กลับไม่ได้มีท่าทีจะเอ่ยตอบ เฮ้อ ข้าตอบคำถามของสหายหานได้ แต่เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยน เจ้าต้องตอบคำถามข้าว่า ได้ศิลาจิตวิญญาณนี้มาได้อย่างไร ชายชรายื่นนิ้วออกมานิ้วหนึ่ง เคาะไปบนโต๊ะสองครั้ง ถึงได้จ้องเขม็งไปยังหานลี่เช่นกัน พลางเอ่ยด้วยน้ำเสียงเย็นชา ไม่มีปัญหา หานลี่ดูเหมือนว่าจะรู้อยู่แล้ว จึงเอ่ยตอบอย่างไม่ต้องคิด เหมือนกับที่นายท่านพูดจริงๆ อาตมาและสหายสองสามท่าน พบเคล็ดวิชาการหลอมหุ่นเชิดโบราณจากซากปรักหักพังของผู้บำเพ็ญเพียรโบราณแห่งหนึ่ง ในนั้นบอกว่า หุ่นเชิดอสูรพวกนี้ ร้ายกาจยังหาที่เปรียบมิได้ แต่วัตถุดิบที่จำเป็นต้องใช้ ก็หายากเป็นพิเศษเช่นกัน ยิ่งไปกว่านั้น ยังจำเป็นต้องหลอมพร้อมกับศิลาจิตวิญญาณถึงจะสำเร็จได้ ทว่าศิลาจิตวิญญาณหายากเหลือเกิน จนถึงตอนนี้อาตมายังหาได้ไม่กี่ก้อนเท่านั้น มิเช่นนั้น คงไม่เสี่ยงแลกเปลี่ยนตรงๆในงานแลกเปลี่ยนเช่นนั้น ตอนนี้สหายควรจะบอกได้แล้วว่า ได้ศิลาจิตวิญญาณมากมายเช่นนี้มาได้อย่างไร อรหันต์เทียนจริงเอ่ยอย่างเย็นชา แหล่งที่มาของศิลาจิตวิญญาณของข้าน้อยนั้น ง่ายดายนัก ก่อนหน้านี้ข้าน้อยไม่รู้ว่าของสิ่งนี้ผู้บำเพ็ญเพียรโบราณเขาเรียกมันว่าศิลาจิตวิญญาณ รู้เพียงแต่ว่าพวกมันมาจากภายในร่างสัตว์มารอย่างอสูรอเวจีทมิฬ ข้าน้อยเปลืองแรงมหาศาลถึงจะได้มันมา หานลี่เอ่ยอย่างราบเรียบ อสูรอเวจีทมิฬ เหตุใดข้าถึงไม่เคยได้ยินมาก่อน ที่ใดมีอสูรชนิดนั้นกัน ชายชราฉายแววตาตื่นเต้นดีใจออกมา พลางเอ่ยถามอย่างลืมตัว ไม่รู้ว่าอรหันต์อยากหลอมหุ่นเชิดโบราณชนิดไหน ให้ผู้แซ่หานยืมดูเคล็ดวิชาหุ่นเชิดที่ได้มาได้หรือไม่ หานลี่เอ่ยอย่างราบเรียบด้วยสีหน้าไม่เปลี่ยนแปลง